ครับ อันนี้ก็เป็นกระเป๋าที่ทำจาก วัสดุเหลือใช้ก็คือตัวกับตัวนี้ฮะ อันนี้ก็มาจากกระเป๋าที่เสียแล้ว ที่กระเป๋าซิปเสียแล้วก็ รื้อตรงนี้ออกมาเลย แล้วก็มาติดล้อตรงนี้ ให้แข็งแรงพอเสร็จแล้วเราก็
ที่ท้อแท้
ทำล้อออกไป
ขอเพียงแค่คนหนึ่ง
ด้านข้างเนี่ย 2อัน นะครับ
จะ
อันนี้ก็
คิดถึง
ติดกระเป๋าเข้าไปอีกอันหนึ่ง
และคอยห่วงใย
เพื่อไว้ใส่ของเวลา
ในยามที่ชีวิต
แทน กระเป๋าไม่ต้องอันใหญ่ เพราะว่าอันนี้เราจะทำไปเหมือนไม้เท้าช่วยพยุงตัว
ขอเพียงมีใคร
เวลานั้นก็หดตัวเก็บลง
ปลอบใจ
ก็อันนี้ก็จะเป็นสาย
สักคน
สำหรับยกหิ้ว
ในวันที่โลกร้าง
นะ อันนี้ถ้าอยากจะเป็นไม้เท้าช่วยประคองหรือพยุงอะไรก็
ความหวังไม่ ว่า มันหาย
ดึงขึ้นไปมันก็จะสูงขึ้นมาอย่างนี้
จะช่วยเติม
นะครับ แต่เวลาเดิน
เพิ่มพลังใจ
ถือ อดิศัยมาถือเดินให้ดูที่หน่อยดิ
ต่อสู้อีก
นั่นแหละจับเดินให้ดูนี่ถอยไปถอยไปจะได้
ทาง
ได้ตั้งให้มันเป็นล้อนี่ จะได้อย่างนี้ช่วยพยุงเพราะว่า
กำลังใจ
แต่ก็ต้องระวังเพราะล้อมันจะลื่นนิดนึงเราก็เอาไว้
จากใคร ทาง
กันล้มกันอะไรหน่อยได้ มันก็
ให้
ประดิษฐ์ได้ อันนี้ถ้าคนที่มีความรู้หน่อยนะครับ ทางช่างนิดหน่อยก็อย่างเงี้ยสายไปสายมาก็ลื่นดี ล้อนี่ก็ใช้จากล้อของไอ้โรลเลอร์เบดนะครับ แล้วก็มาน็อตติดน็อตติดอะไร ให้ทำให้ดูเรียบร้อยไอ้ตัวนี้ก็จะช่วยกันไม่ให้มันล้มกันนั่นแหละครับ โอเค สวัสดีครับ
ไหม